วิธีการชำระค่าน้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับที่เกินกำหนดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับการชำระค่าน้ำประปานะครับแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะทำไว้นานแล้วเนาะเราก็จะมาอัปเดตหน่อยนะครับ จะมาดูพร้อมกันว่าวิธีเก่าของเรายังใช้ได้ไหมเนาะสำหรับวิธีเก่าที่ผมเคยทำการสาธิตไปก่อนหน้านี้ก็คือผมจะไปสร้างเป็นบาร์โค้ดใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าบาร์โค้ดที่มีอยู่ในบิลเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้นะครับไม่สามารถให้แอปธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรเนี่ยสแกนแล้วจ่ายได้เพราะ บาร์โค้ดตัวนี้มันหมดอายุหรือแม้แต่ท่านผู้ชมเอาไปให้เซเว่นสแกนก็จ่ายไม่ได้ไม่มีใครจ่ายได้นะครับสำหรับบาร์โค้ดตัวนี้ท่านผู้ชมต้องทำการนะครับสร้างบาร์โค้ดใหม่ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ Line เนาะเราต้องไป add Line กับการประปาส่วนภูมิภาคก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็สร้างเป็นบาร์โค้ดจากนั้นก็จะ สามารถจ่ายได้ไม่ว่าธนาคารอะไรก็จ่ายได้ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับขั้นแรกท่านผู้ชมต้องไป add Line นะครับกับการประปาส่วนภูมิภาคก่อน กดเข้าไปที่ Line Application นะครับสำหรับวิธีการ add Line ลืมอธิบายไปเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่เช่าบ้านอยู่นะครับบิลค่าน้ำไม่ใช่ของเราก็กังวลใจว่ากลัวจะจ่ายไม่ได้จ่ายได้หมดนะครับสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนใช้ข้อมูลของเรานะครับใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราใช้เบอร์โทรของเราส่วนขั้นตอนการกรอกเลขที่ผู้ใช้น้ำท่านผู้ชมเอาบิลมาเลยถ้าท่านผู้ชมเช่าบ้านอยู่ก็ใส่บิล ใส่เลขที่ผู้ใช้น้ำของเขาไปนะครับส่วนข้อมูลการลงทะเบียนเป็นของเราเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่มีแอปพลิเคชัน Line ไม่มีอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมก็ถือบิลไปให้ใครที่มีแอปพลิเคชัน Line ทำให้ก็ได้นะครับบอกเขาว่า ทำตามคลิปนี้ คือเราสามารถจ่ายให้ใครก็ได้นะครับท่านผู้ชมขอแค่ให้มีเลขผู้ใช้น้ำพูดง่ายๆเนาะ โอเค วิธีการเพิ่มเพื่อนนะครับท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เราจะบอกไปเลยเนาะ แล้วก็กดเข้าไปที่ค้นหานะครับจากนั้นก็ใส่ Line ID เข้าไปนะครับซึ่ง Line ID ของเขาก็คือท่านผู้ชมกดตามผมไปเลยนะ S ใส่เครื่องหมาย S ไปก่อนนะครับจากนั้นก็เป็นภาษาอังกฤษครับ PWA แล้วก็ Thailand นะครับ THAILAND จากนั้นก็ค้นหา นี่นะครับจะมี Line Application ของการประปาส่วนภูมิภาคท่านผู้ชมทำการเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับ สำหรับของผมผมเพิ่มไปแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าใครเข้ามาใหม่ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้เนาะวิธีการลงทะเบียนบิลค่าน้ำนี้เข้าไปในเนี้ยเพราะตอนนี้มันเป็นแค่ไลน์มันยังไม่มีข้อมูลของเราเราก็ยังไม่สามารถสร้างเป็นบาร์โค้ดได้เพราะมันไม่รู้จะสร้างให้ใครเนาะท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ลงทะเบียนตรงนี้ปึ้ง จากนั้นก็จะมีหัวข้อให้ท่านผู้ชมได้ลงทะเบียนวิธีการลงทะเบียนลงยังไง ข้างบนมันจะมีหัวข้ออยู่นะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปดูตรงนี้ ขั้นตอนการลงทะเบียน มันจะมาอย่างนี้ท่านผู้ชมก็กดดูวิดีโอของเขา
ขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าสู่
ทำตามนี้นะครับท่านผู้ชม
WA Line Official
อันนี้ผมจะขอข้ามไปก่อนเพราะถ้าทำ มันยาวมันต้องกรอกข้อมูลเยอะนะครับหลังจากที่เราทำการเพิ่มเพื่อนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ตรวจสอบค่าน้ำตรงนี้ปึ้ง นี่ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าผมจะมีข้อมูลทั้งสองบ้าน2บิลเลยนะครับท่านผู้ชมคือผมเคยจ่ายให้เพื่อนนะครับผมเอาข้อมูลของเพื่อนมากรอกเพิ่มก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น2อัน3อันอย่างนี้เนาะ ส่วนของผมนะครับอันไหนขึ้นแดงๆท่านผู้ชมเห็นไหม43 บาทเนี่ยของผมอยู่ด้านล่างขึ้นแดงๆแปลว่าเกินกำหนดชำระนะครับเราจะสร้างเป็นบาร์โค้ดใหม่เราก็กดเข้าไปที่ชำระขอบาร์โค้ดตรงนี้ปึ้ง เขาก็จะมีมาว่าต้องการขอบาร์โค้ดของเดือนไหนท่านผู้ชมก็กดเข้าไปอีกปึ้ง นี่นะครับบาร์โค้ดมาแล้วนะครับอันใหม่บาร์โค้ดของเราท่านผู้ชมก็กดเข้าไปดูที่รูปของเขาจากนั้นก็กดบันทึกลงเครื่อง อันนี้คือบาร์โค้ดใหม่บิลตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้ว เอาไป วางไว้ก่อนเลย จากนั้นท่านผู้ชมก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับธนาคารที่ท่านผู้ชมมีหรือ ถ้าใครไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารผมจะสาธิตเป็นแอปเป๋าตังเนาะเพราะทุกคนน่าจะมีเนาะ ผมจะเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับเราจะไปที่ต้นทางที่เราจะชำระเป๋าตังปึ้ง จากนั้นกดเข้าไปที่สแกนนะครับปึ้งอย่างนี้ แล้วก็เลือกหัวข้อนะครับเพราะว่าแอปเป๋าตังตัวนี้มันมี2บัญชีเก็บเงินนะครับ2บัญชี e-wallet เนาะมีทั้งเป๋าตังเปย์แล้วก็ G-Wallet นะครับแนะนำให้ใช้ G-Wallet นะครับท่านผู้ชม G-Wallet อย่างนี้ปึ้งท่านผู้ชมก็กดไปที่รูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูนะครับไฟล์ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ก็คือ LINE เนาะ แล้วก็กดเข้าไปปึ้ง นี่นะครับมาแล้วเป็นข้อมูลให้เราตรวจสอบนะครับเป็นเลขผู้ใช้น้ำนะครับแล้วก็จำนวนเงินนะครับถ้ามันถูกต้องท่านผู้ชมก็กดยืนยันจ่ายบิล เรียบร้อยครับเห็นไหมสำเร็จแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าเราสแกนจ่ายเนี่ยมันจะไม่เรียบร้อยอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคกลับหน้าแรก ทีนี้ต้นทางแจ้งแล้วว่าชำระเรียบร้อยทีนี้เราไปดูปฏิกิริยาปลายทางหน่อยว่ามันอัปเดตให้เลยไหมหรือต้องรอเนาะซึ่งปกติมันต้องรอนะครับท่านผู้ชม <laughs> มันต้องรอประมาณ1วันนะ1วันทำการจากที่ผมเคยจ่ายเนาะ ไปดูตรวจสอบค่าน้ำหน่อย มันจะขึ้นแดงอยู่ไหม ยังขึ้นแดงอยู่นะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า มาเดี๋ยวมาดูวันถัดไปมันก็หายแล้วเนาะ โอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์ไปแค่นี้ถ้าเกิดว่าค่าน้ำประปาส่วนภูมิภาคของใครที่เกินกำหนดก็ลองเอาวิธีนี้มาใช้มันยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคคลิปนี้ผมไปแล้วครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานผมต่อไปก็กดติดตามไว้ไปแล้วครับสวัสดีครับ